ถ่ายคลิปเอง พากย์เสียงเอง คลิปก็ยังติดเหลืองนะคะ ไม่สามารถสร้างรายได้ อันนี้คือน้ำฝนได้เจอกับตัวเองแล้วนะคะ ในคลิปนี้น้ำฝนจะมาบอกเล่าประสบการณ์ของน้ำฝนเองนะคะ ให้ทุกคนได้รู้นะคะว่าคลิปที่น้ำฝนถ่ายเองนะคะ แล้วก็เป็นเสียงของน้ำฝนเอง มันติดเหลือง มันไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะคะ ก็งงเหมือนกัน บางทีกฎชุมชนมันก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างให้เราได้ศึกษาเรียนรู้นะคะ แล้วก็จะมีกฎชุมชนมาใหม่ๆ เราต้องศึกษาอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะว่าเขาจะอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็เดี๋ยวน้ำฝนจะพาทุกคนมาดูหลังบ้านของน้ำฝนนะคะ ว่าทำไมมันติดเหลืองนะคะ ซึ่งมันเป็นคลิปที่ไม่ได้แบบว่า อะไรมากมาย แบบว่าเป็นคลิปที่แบบว่า หิ้วน้ำมาแล้วก็พูดแค่ไม่กี่คำเองนะคะ แต่ว่ามันติดเหลือง มันไม่สามารถสร้างรายได้ได้อะให้ทุกคนมาที่แดชบอร์ดหลังบ้านนะคะ แล้วไปที่การสร้างรายได้ น้ำฝนจะเวลาน้ำฝนโพสทุกวันน้ำฝนจะเข้ามาดูบ่อยๆเลยนะคะ การสร้างรายได้ ขึ้นแบบนี้เลยนะคะ สถานะการสร้างรายได้ การสร้างรายได้ที่ได้รับผลกระทบ เนื่องจากมีการละเมิดนโยบาย ความสามารถในการสร้างรายได้ของคุณจึงถูกจำกัด ก็คือคลิปนั้นถูกจำกัดติดเหลืองนะคะ แล้วก็แบบว่ามันไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะคะ เราก็กดเข้าไปดูเลย นี่นะคะทุกคนค่ะแล้วก็ไม่สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ด้วยนะคะ ก็ไม่เข้าใจ เราจำเป็นที่จะต้องลบจริง ๆนะคะ แล้วเขาก็มีแจ้งให้เรานะคะ แจ้งเราเลยว่าการละเมิดเนื้อหาเป็นคลิปไหนนะคะ นี่นะคะ เป็นคลิปน้ำถือน้ำสองแก้ว แล้วเราจะกดไปดูการละเมิดเนื้อหานะคะ ดูทั้งหมด มีอยู่คลิปเดียวนะคะ ซึ่งน้ำฝนลงเป็นคลิปสั้นเรียวนะคะ เขาก็จะติดเหลืองแบบนี้เราสามารถจิ้มเข้าไปดูได้อีก เขาจำกัดการสร้างรายได้ของเราเป็นคลิปติดเหลืองไปเลยนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่าน้ำฝนจะไปลบคลิปนี้ออกนะคะ เพื่อที่เราจะได้สร้างรายได้ใหม่แล้วก็ลงคลิปใหม่เอานะคะ ทุกคนไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ แล้วเราก็ไปที่คลิปเจ้าปัญหานั้นเลย นี่นะคะคลิปนี้ <laughs> คลิปนี้เลยนะคะทุกคน คลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวน้ำฝนจะลบจากหน้าโปรไฟล์เลยนะคะ ไปที่ขีด3ขีด แล้วก็ไปที่ย้ายไปที่ถังขยะนะคะ ลบออกจาก 2 แพลตฟอร์มก็คือน้ำฝนจะลิงก์ไว้กับ IG นะคะทุกคนค่ะ ลบออกกำลังย้ายไปที่ขยะตอนนี้ก็คือกำลังลบคลิปอยู่นะคะ ทีนี้เราจะเข้าไปดูการสร้างรายได้ตรงหลังบ้าน dashboard เหมือนเดิมนะคะ การสร้างรายได้ ว่าเขาคืนค่าให้เราอย่างเห็นไหมคะ ตอนนี้ก็คือเราสามารถสร้างรายได้ได้ปกติแล้ว เพียงแค่เราลบคลิปนั้นออกไปนะคะ แล้วก็อยากจะฝากแชร์ให้ทุกคนนะคะว่าบางทีการทำคลิปของเรานะคะ เราถ่ายคลิปเองก็จริง เสียงเราเองก็จริง แต่ว่าเนื้อหาคำบางคำอ่ะเราก็ไม่สามารถที่จะพูดได้นะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็เวลาเราโพสต์คลิปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโพสต์หรือคลิปวิดีโอคลิปสั้นคลิปยาว ให้เราเข้ามาดูที่หลังบ้าน dashboard ด้วยนะคะ แล้วเราก็ จะได้แบบว่าหลังบ้านเขียวแบบนี้นะคะ ก็ เพื่อประโยชน์กับทุกคนที่หารายได้จากแพลตฟอร์ม Facebook นะคะ ให้ทุกคนหมั่นเข้ามาดู dashboard บ่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้ Numfon ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Numfon ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ Numfon ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ